ฮาชิเมมาชิเตะ Survival สวัสดีเจ้าที่ Grayzone ทุกท่าน ผม Dexter20TH มาช้าแต่มานะ และนี่คือช่วง Patch Talk เพื่อคุยเกี่ยวกับ Patch Update ที่ผมสนใจโดยในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง Patch 0.3 Wing of War ปีกแห่งไฟสงคราม ที่เริ่มแผ่ขยายทั่วทั้งแผ่นดินเกาะระมั่งแห่งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 6 patch ใหญ่ ที่มีหมุดหมายสำคัญของ Future Roadmap grayzonewarfare ที่มีอัปเดตกันยาวๆ ไปจนถึงปี 2028 กันเลยทีเดียว เพื่อไม่เสียเวลา อย่าลืมกระซัว subscribe ไลค์แชร์และทิมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย พร้อมแล้ว ไป
Ready to fight, born to survive.
อะไรนะ คุณยังไม่มีมีดเล่มนี้อย่างนั้นเหรอ คุณมัวทำขี้เกลืออะไรอยู่ เพราะ Gotji SHOP เขามีบริการเติมเกม DeltaForce แบบดุดันไม่เกรงใจใคร ประหยัดกว่าเติมเองตั้ง 1,000 บาท ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น เติมไวไม่เกิน 3 นาทีไม่ต้องกลัวถูกแบนหรือชักเงินคืนเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทปลอดภัย 100%พร้อมโปรโมชั่นเหมาตู้ Battle Pass และ skin อีกมากมาย อยากเติม DeltaForce คิดถึง Gotji SHOP แอบกระซิบบอกนิดหนึ่งนะว่าแอดมินร้านเนี้ยน่ารักฝุดๆ โดยไฮไลท์สำคัญของ patch 0.3 เรียกได้ว่าเป็น patch ที่ทำให้ผมเนี่ยติด Grayzone งอมแงมมาตลอด 2-3 วันจนไม่เป็นอันตัดคลิปเลย นั่นก็คือระบบสภาพอากาศที่สมจริง ยังห่าฝนม่านหมอก พายุโซนร้อนและลมกดแบบเรียลไทม์และบอกเลยว่าโคตรว้าว เพราะว่านี่เป็นเกม Extraction เกมที่ 3 แล้ว ที่มีความพยายามในการทำระบบสภาพอากาศแบบเรียลไทม์แบบนี้นะ เกมแรกเนี่ยก็คือ Escape from Tarkov และเกมที่ 2 คือ The Second Frontier แต่ตอนนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยและองค์ประกอบต่างๆเนี่ย Grayzonewarfare ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศปัจจุบัน อย่างทุ่งนาที่เหือดแห้งก็จะเต็มไปด้วยน้ำเมื่อฝนตก ตัวละครของเราจะเสียพลังงานรวดเร็วเป็นอย่างมากเลยครับ ในช่วงที่อากาศเนี่ยร้อนชื้น และในส่วนของ AI หรือก็คือ Scav เนี่ยจะมีการได้ยินและการมองเห็นที่ลดน้อยลง ในช่วงเวลาที่ฝนตกและหมอกลงจัด ระบบแสดงการพยากรณ์อากาศทั้งบนแผนที่และเมนูหลัก และที่ผมชอบที่สุดนั่นก็คือ Combat Outpost หรือคือ Cops ซึ่งจะมีไว้สำหรับเป็นจุด spawn นะผมจุดเกิด แล้วก็เป็นการเข้าล็อกเกอร์เพื่อเก็บของในคลัง รวมถึงการพบปะกับ Vulture นะผมซึ่งจะเป็นพ่อค้าลับที่จะขายไอเทมหายาก โดยการยึดจุด COP เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความได้เปรียบด้านยุทธศาสตร์ในฝั่งของเรา และในขณะเดียวกันก็ลดความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ของฝั่งศัตรูเช่นกัน โดยในโหมด PVP เนี่ยฝ่ายใดที่ยึดจุด COP ได้นะครับผมก็จะมี NPC เนี่ยมาเฝ้าให้ด้วย และแน่นอนว่าฝ่ายอื่นก็สามารถมาบุกยึดคืนได้เช่นกัน แต่สำหรับโหมด PVE เนี่ยทุกฝ่ายสามารถยึดแย่งกันได้เช่นกัน แต่ก็สามารถที่จะแชร์ให้กันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องยึดก็ได้เช่นกันนะครับ และในส่วนของระบบกันไฟ เมื่อมีการปะทะกันระหว่าง PMC ต่างฝ่าย ก็จะขึ้นโซนต่อสู้บนแผนที่ เพื่อแจ้งเตือนให้ผู้เล่นอื่นรู้ว่าโซนเนี้ยกำลังเดือด โดยโซนปะทะจะหายไปหลังจากที่การต่อสู้นั้นจบลง และในส่วนของระบบ Friend of Foe คือถ้ายังมีระบบนี้แล้วผมยังโดนเพื่อนยิงหัวแตกอยู่ผมแอบเคืองอยู่นะ คือเป็นระบบที่จะทำให้คุณรู้ว่าใครคือเพื่อนหรือศัตรู เพราะถ้าเป็นฝ่ายเดียวกันตอนนี้จะมีปลอกแขนละ แต่ในขณะที่ศัตรูเนี่ยจะไม่มี นอกจากนั้นเนี่ยเวลาคุณอยู่ใกล้ทีมเดียวกันแต่คนละ squad นะ แต่ว่าอยู่ฝ่ายเดียวกันเนี่ยตัวละครของคุณเนี่ยมันจะส่งเสียงบ่นพึมพำด้วย เพื่อเป็นการเตือนบอกว่าเนี่ยมีเพื่อนร่วมฝ่ายอยู่ใกล้ๆนะ และในส่วนของระบบต่อไปนี้ผมชอบมากเลยคือ tracking tag นะผมจะเป็นในส่วนของการ track อุปกรณ์ของเรานะครับผมเพื่อดูตำแหน่งบนแผนที่ ถ้าศัตรูขโมยไอเทมที่มี track ติดไปด้วยเนี่ย เราจะสามารถติดตามตำแหน่งของเขาได้ โดย track นี้ถอดออกไม่ได้ด้วยนะครับ และในส่วนของระบบต่อไปคือ dragging body นั่นคือการที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะแบกเพื่อนลากเอาไปเก็บ ไม่ใช่ หมายถึงว่าอุ้มเพื่อนของเราเนี่ยไปไว้ยังจุดปลอดภัยนะครับผมแล้วค่อยทำการรักษา ซึ่งจะลดความเสี่ยงอันตรายต่อคนที่มาช่วยเหลือไปด้วยนะครับ ยิ่งเพิ่มความสมจริงให้กับเกมเนี้ยมากขึ้นเลยตามคอนเซ็ปต์เกม Tactical No One Left Behind เอาเพื่อนกูหายไปไหน และในส่วนของ Squad Streak Mission จะเป็นในส่วนของ Mission เฉพาะทีมแบบสุ่ม ซึ่งจะมีระยะเวลาจำกัด และต้องอยู่ squad เดียวกันเท่านั้นนะครับ ถึงจะรับได้ ในส่วนของ Vulture พ่อค้าลับจะโผล่มาใน crop แบบจุดใหญ่ 2 จุดนะ โดยเขาเนี่ยจะขายของหายาก แล้วก็จะเป็นของที่ผู้เล่นอื่นเนี่ยตายแล้วทำหล่นไว้ใน map ด้วย เป็นต้นนะครับผม และในส่วนของไฮไลท์สุดท้ายของ patch นี้เลยนะ ก็คืออาวุธใหม่ มาเริ่มกันที่ mortar จริงๆจะบอก mortar เป็นอาวุธใหม่ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นอาวุธที่เอากลับมาให้เราได้ใช้กันอีกครั้งนะครับผมเพื่อที่ให้เราเนี่ยได้ใช้ปืนครกเนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมวาสนาลงหัวผู้ใดเนาะโดยปืนครกนี้จะมีระยะจำกัดนะครับผมและห้ามยิงใส่ฐานพวกเดียวกันด้วยนะครับอย่าหาทำสามารถหาฟาร์มได้หรือจะใช้เงินแก้ปัญหาก็ได้แต่แม่งแพงชิบหายเลย ในส่วนของอาวุธใหม่จริงๆของ patch นี้ได้แก่ SVD MP7 6 MPS และ Beretta M9A1 และ Core Combat Commander จริงๆ ไอตัว Core Combat Commander นี่มันคือ ถ้าผมจำไม่ผิด 1911 มั้ง ผมเคยใช้อ่ะ ไม่โคตรแรงเลย จากเกมอื่นนะ ผมชอบมาก และในส่วนสุดท้ายของ patch 0.3 นะผมจะเป็นในส่วนของการแก้บั๊กและการปรับปรุงใหม่ เอาเฉพาะที่สำคัญและน่าสนใจนะ เพราะว่าบั๊กเกมนี้มันเยอะมากเลย เอาเริ่มกันที่ตอนนี้เราสามารถที่จะยิง flashlight ได้นะ พวกโคมไฟหรืออะไรพวกนี้ครับ สามารถยิงให้แตกได้ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่อำพรางซ่อนตัวใน map กลางคืนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ระบบก๊าซนะผมยิงช่องท้องแล้วตายได้ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนทาคอฟหรือเปล่า คือยิงท้องดำแล้วคุณโดนอีกหนึ่ง damage ที่ไหนก็ได้ บังคับตายทันที ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ใครทราบรายละเอียดมาคอมเมนต์บอกผมทีนะ ตรงนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ แต่ระบบเนี้ยคือยิงช่องท้องแล้วตายได้ ในส่วนของ UI ระบบสุขภาพการบาดเจ็บมีการระบุทิศทางของกระสุนและชนิดของกระสุนที่ชัดเจนมากขึ้น ระบบเลือดหยดลงพื้นนะผมและการแจ้งผลการตายชัดเจนมากขึ้น แก้ไขและปรับปรุงระบบ quest นะผมให้สามารถส่ง quest ได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องกลับ FOB แล้ว และ quest การฆ่าศัตรูเนี่ยสามารถแชร์ progression กับทีมได้เรียบร้อยแล้วนะผม reverse quest หลายจุดได้มี quest ใหม่ให้ด้วย ในส่วนของ AI และ NPC มีการปรับปรุงครั้งใหญ่นั่นคือ NPC เนี่ยตอนนี้จะมีแอนิเมชันใหม่ก็คือการเช็คบาดแผลตัวเองหรือการเดินขากระเพกหรือแม้แต่การยิงหัวแล้วเด้งออกเป็นเอฟเฟกต์ใหม่อันนี้ผมเจอมาละแล้วก็การโดนแฟลชแล้วหน้าเบลอร์หรือมีการพูดเตือนก่อนยิงเรานะครับผมและในส่วนของ Quality of Life ตรงเนี้ยผมปลื้มมากเลยก็คือปรับกราฟิกต่ำแล้วลื่นขึ้น คือเกม patch 0.3 เนี่ย เป็น patch ที่ผมเล่นแล้วฟินมากเพราะเกมมันลื่นจริงๆ ผมสามารถที่จะเล่น Gray Zone ได้เกิน 100 frame rate แล้วซึ่งผม happy มากในส่วนของการaim down sight นะผมผ่านตัว lens scope เนี่ย ก็คือการซูมผ่านกล้องเนี่ย มัน smooth ยิ่งขึ้นนะครับผม สามารถจะเรียง item ในล็อกเกอร์ได้แล้ว ระบบ keybind อันนี้ดีมาก ระบบ keybind ใหม่รองรับการกด 2 ครั้งก็คือ double press keybind ยกตัวอย่างเช่น ผมกด Control 1 ครั้งเพื่อนั่งย่อ กด Control ค้างเพื่อนอนราบ แต่ถ้าผมกด Control 2 ครั้งชึบชึบ มันจะยืนขึ้นเต็มตัวเหมาะมากสำหรับการลุกหนีหรือลุกยิงสวนนะครับผม และในส่วนของการแก้บั๊กเน็ตเพิ่ม UI การแจ้งเตือน แก้บั๊กสามารถที่จะมารีเซ็ตตั้งค่าที่หน้าเมนูได้แล้วนะ และในส่วนของการเชิญเพื่อนสามารถเชิญผ่าน Steam ได้แล้ว ลดเสียงพุ่มไม้และเสียงสัตว์ป่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยลง และในส่วนของเพิ่มเติมนะครับสำหรับ NVIDIA User ที่มีปัญหาการ์ดจอซีรีส์ 50 ซีรีส์ผมเห็นว่า 40 ซีรีส์ก็เป็นนะ อาการ crash ณวันที่คลิปผมอัดอยู่ตอนเนี้ยเขาปล่อย patch hotfix 2อ่ะสำหรับแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นข่าวดี แต่ทีนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของ hotfix 1นะผมก็คือแก้ปลอกแขนสะท้อนแสงใน Night Vision นะผมตอนนี้แก้แล้ว แล้วก็ในส่วนของแก้เสียงการแจ้งเตือน Corp และ Combat Zone ปรับให้แจ้งเฉพาะคนที่อยู่ใกล้บางทีผมอยู่โคตรไกลเลยแจ้งผมทำไมวะ และในส่วนของการแก้นะผมไม่ให้สามารถเกิดใหม่ได้ใน Corp ถ้ายังอยู่ในสถานะปะทะนะผมไม่งั้นก็ spawn กันอยู่งั้นคนยึดเนี่ยคือกระสุนหมดก่อนพอดีนะผมไม่ทันได้ยึดแต่กระสุนหมดก่อน แล้วจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ patch 0.3 ถ้าเกิดว่าพวกคุณบางคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่พูดถึง Twitch Drop เลย แจกอย่างนี้อย่าแจกเลยดีกว่านะครับผมแต่เข้าใจว่ามันเป็นการ PR มันจะได้เป็นการเรียกกระแสของเกม ซึ่งเอาจริง patch 0.3 นี่เหมือน patch แห่งความหวังเลยนะ และทำให้ตัวเกมเนี่ยเรียกได้ว่าคืนชีพกลับไปอีกครั้ง ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะผมก็อย่าลืมกระซวก subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วพบกันเมื่อนักรบบนเกาะระมั่งต้องการให้พวกเราไปยกกระสอบทราย สวัสดีครับ